Nissan Teana J31 ดอกกุญแจหายหมดนะครับ ลูกค้านะครับเคยปั๊มกุญแจดอกเหล็กธรรมดานะครับ เก็บไว้นะครับ แต่ว่ากุญแจ 2 ดอกนี้นะครับสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เนื่องจากรถรุ่นนี้นะครับ เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เสียบกุญแจบิด on หน้าปัดนะครับ สตาร์ทครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดมาสังเกตที่หน้ากระจกนะครับ จะมีไฟ Security สีแดงนะครับ ติดค้างแบบนี้นะครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ ถ้าไฟ Security ยังติดแดงค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมทก็เป็นแบบพับรุ่นใหม่นะครับ ด้านหลังมีโลโก้นิสสันนะครับ ทดสอบนะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ไฟ Security หรือไฟ IMMO นะครับ ที่อยู่กระจกด้านหน้าก็ดับลงทันทีนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Nissan Teana นะครับ J31 นะครับทำกุญแจรถหายต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก เปิดนะครับ เปิดท้ายกดแช่ครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ